สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะนุชพามาตะลุยโรง3กันอีกแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้พามาดูกระบะเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าสดๆร้อนๆเลยนะคะคันนี้ จะเป็น Toyota Vivo นะคะ 2018 นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะที่มองหากระบะไว้ใช้งานนะคะนุชแนะนำเป็นคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวนุชให้ดูรอบๆคันก่อนเลยนะคะ ลูกค้านี่อันนี้เพิ่งรับเข้ามานะคะกำลังทำการชงนะคะ ลูกค้าปรับเปลี่ยนสภาพให้แบบให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้านี่สวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vivo ปี 2018 นะคะ ลูกค้าใครนะคะสนใจนะคะ สอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูที่เพชรยนต์ของเราได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะทางร้านเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าขับฟรี 90 วันนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีนะคะนุชจัดฟรีดาวน์ให้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการออกรถเลยนะคะ ลูกค้ามีโปรโมชั่นขับส่งฟรีทั่วไทยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมารับรถนะคะนุชนะคะมีรถสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้ากันไปเลยนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเช่นเดิมเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็โปรโมชั่นนี้ใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันนะคะลูกค้ามาที่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมดำนะคะจะเป็นสีแบบสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีป้ายสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นที่ระบายความร้อนด้านล่างนะคะ ลูกค้าก็เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าสวยมากๆนะคะคันนี้หลอดไฟเป็น LED มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า นี่สวยมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ Toyota Vivo นะคะ ลูกค้าปี 2018 นะ ตัวล้อเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นแม็กเดิมจาก Toyota ให้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวยางนะคะเราก็เปลี่ยนใหม่ให้ทุกเส้นแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถวิ่งใช้งานได้ยาวๆเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้านี่เลยเราไปดูที่ด้านข้างนะคะ จะเป็นกระจกนะคะ กระจกจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าตัดกับสีรถมากๆเช่นเดียวกันเลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ลูกค้า นี่จะเป็นกระบะนะคะ ลูกค้านี่ สวยมากนะคะ ส่วนตัวด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยมากนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับกระบะคันนี้นะ ไว้ใช้ขนของไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้านี่ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะคะ ต่อมาจะเป็นด้านในลูกค้าคือนุชเพิ่งบอกเลยนะคะ ว่าเขาเพิ่งรับเข้ามานะคะกำลังทำการนะคะ แปรสภาพให้ลูกค้าอยู่นะคะ ลูกค้านี่ด้านในของตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นแถบหลังเนาะกำลังเอาเบาะไปทำใหม่ให้นะคะ เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้านี่เลย อันนี้จะเป็นรูปเล่นภายในนะคะ ตัวจอก็มีให้นะคะ ลูกค้ากับตัวนี้นะ อันนี้นุชถ่ายให้ดูแบบสดๆร้อนๆรับเข้ามา อยู่ในกระบวนการกำลังทำใหม่ให้อยู่นะคะ ลูกค้า นี่ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเป็น Toyota Revo ปี 2018 นะคะ ลูกค้าสอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ มีขับฟรี 90 วันนะคะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้ากันไปเลยนะคะ เครดิตดีเราจัดฟรีดาวน์ให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุชนะคะก็ต้องขอฝากโปรโมชั่นไว้แค่นี้นะคะสำหรับเดี๋ยวนุชขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ